รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแชมป์ธีรพลครับ
และวิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการแชมป์จัดไป จัดไปอีกแล้ว มีเรื่องที่แบบนำเหนอในสมัยรุ่น นำเหนอนำเสนอ
บอกคุณผู้ชมหน่อยติดตามรายการเรายังไง
ค่ะ ทางช่อง 13 นะคะ เวลาเที่ยงตรงค่ะ เปิดเจอกันได้เลยค่ะ รวบรวมเรื่องเด็ดๆ เหมือนชื่อแชมป์จัดไปเลย
เด็ดเด็ดโดนโดน
ค่ะ
ดังดังดีดี
อืม
คือผมเชื่อว่ารายการนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณผู้ชม
ค่ะ
ในทางที่ดีขึ้น
อืม
เพราะทุกอย่างที่ผมนำมาเสนอนั้นใช้เวลาศึกษาหาข้อมูลเจาะลึก
เป็นปีผมไม่ขนาดนั้น
เมื่อวานนี้
<laughs> พูดรู้ว่านาน
แต่เมื่อวานนี้
เมื่อวานแต่ก็ทำข้อมูลมาเต็มที่
เวลามันไม่เกี่ยวเลยครับมันอยู่ที่ความใส่ใจ
อืม
ถ้าคุณทำอะไรแบบชิวๆ10 ปีก็สู้ทำ 10 นาทีแต่
ก็ยังไม่รู้เรื่อง ใส่เต็มที่
เททั้งตัวหัวใจและวิญญาณเข้าไปซึ่งนี่คือแชมป์จัดไป
ค่ะ
โดยเฉพาะช่วงสุดท้ายซึ่งกลายเป็นอีกหนึ่งอาชีพใหม่ของผมไปแล้ว
คนติดตามเยอะมากนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้ว
ช่วงอะไรครับ
ช่วงหนังน่าดูเพลงน่าฟัง
โอ้โหนี่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ปกติคุณวิวจะ
ทั นวันนี้ทัน เต็มตัวมาดี
เป็นเอาหนังดีๆหรือเพลงดีๆวันนี้ผมจะมีเพลงเพลงหนึ่งมาฝากคุณผู้ชมคือที่เอาเพลงมาแปลหรืออะไรให้ฟังเนี่ยเพราะว่า หลายครั้งเห็นว่ามีน้องๆที่ชอบดูชอบฟังเพลงโอ้พี่ฟังทุกวันเลยแต่พอถามว่าอ่ะเพลงนี้เกี่ยวกับอะไร
แปลว่าอะไร นึกไม่ออก
ไม่เป็นไร
ไม่รู้แปลว่าอะไร
วันนี้พี่จะมีเพลงเพลงหนึ่งเพลงที่เราฟังแล้วเราจะรู้สึกว่าชีวิตเรามีค่ามาก
บัวลอยอ๋อไม่ใช่เหรอ
ถูกต้องน้ำขิงนิดนึงนะโดนเลย
จะเพลงนะคนละเพลง ค่ะ
เป็นเพลงฝรั่ง
ค่ะวิว่าเพลงส่วนใหญ่นะคะทุกเพลงมีความหมายหมดแต่ว่าเราต้องตั้งใจฟังแล้วก็ลองแปล
ต้องใช้คำว่าส่วนใหญ่คงไม่ใช่ทุกเพลงส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ดี
ถูกต้อง
ค่ะ
ถ้าคุณรู้จักนำมาแล้วเดี๋ยววันนี้มีเพลงแล้วก็อีก ช่วงที่
ค่ะ
4วันนี้ผมจะประหยัดเงินให้คุณผู้ชมประมาณ2ล้านล้านบาท2กับ0อีก12ตัว วันนี้ หลังจากที่ผมได้พูดเรื่องของ สองผู้จัดการทีมโจเซ่มูรินโญ่แล้วก็เป๊ปกวาร์ดิโอลา
ค่ะ
ก็มีคนใน YouTube
โอ้โห
มาท้วงผมบางเรื่อง ว่าข้อมูลที่ผมนำเสนอไปนั้นอาจจะไม่ถูกสักทีเดียว
ว่า พี่ก็จะมา
ผมก็เลยรับฟังนะครับ แล้วก็ไปทำ
การบ้านมา
การบ้านต่อ ก็ปรากฏว่าบางส่วนที่คุณผู้ชมติมานะฮะ ก็ฟังขึ้น ฉะนั้นผมเลยไปหาข้อมูลมาจึงมีที่มาที่ไปของการประหยัดเงิน ไม่ต้องไปเสียเงินเข้าคอร์สอะไร
ค่ะ
คุณจะเป็นคนที่ดีขึ้นจากช่วงที่ 4 จ
เอาจบแล้วเหรอ
บแล้ว
ต้องมีเบรกวิวด้วยสิ
อันนี้โปรยอันนี้โปรย
ช่วงที่3ของวิวค่ะวันนี้นะคะจะพาไปทานร้านอาหารเป็นแบบสองสัญชาติเคยได้ยินไหมคุณผู้ชมคาโบนาร่า
โอ้กินบ่อยคาโบนาร่าพูดได้ถูก
ค่ะ
คาโบนาร่าไอสปาเกตตี้ที่มันเป็นซอสครีมซอส
คาโบนาร่า อันนั้นคือแบบภาษาฝรั่งไงภาษาคนไทยนี่คือสปาเกตตี้คาโบนาร่า
อิตาเลียน คืออะไร
ละไม่เอาเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูดีกว่า
เฮ้ยคาโบนาร่าใส่ลาบเงี้ยเหรอ
ใช่ ถูกต้อง
เฮ้ย
อร่อยมากแล้วก็ยังมีน้ำปั่นที่แบบคลายเครียดอีกด้วย
คลายเครียด
คลายเครียด อีกด้วยร้านนี้คือคิดเมนูขึ้นมาเองดื่มแล้วปุ๊บหายเครียดเลยพี่
ฉะนั้นผมบอกรายการเรามันเป็นรายการมหัศจรรย์นะ
ค่ะ
ชมช่วงที่3ของคุณวิวอิ่มชมช่วงที่
ค่ะ
4ได้แรงบันดาลใจพัฒนาตัวเองเบรกที่5ได้ภาษาอังกฤษ
ใช่ของวิวไม่ใช่อิ่มอย่างเดียวนะมีแจกฟรีด้วยไงอิ่มท้องให้คุณผู้ชม
สนุก แต่คุณผู้ชมช่วงแรกต้องเริ่มจาก Hot of the Week หรือว่าประเด็นร้อนที่รายการเราเห็นว่าต้องเอามาบทขยี้
ขยี้เข้าไป เรื่องอะไร
ที่สำหรับ คนรักสัตว์คือจริงๆต้องยอมรับนะผมเป็นคนชอบแบบสวนมากอะสวนสนุกสวนสัตว์ สวนสาธารณะ
ค่ะ
แต่มาหลังๆเนี่ยนะฮะคนรักสัตว์ชักเริ่มบอกว่ารับไม่ได้
ทำไมคะ
กับสวนสัตว์
เรื่องการแสดงโชว์อะไร
โดยเฉพาะเรื่องของละครสัตว์ ผมชอบมากเลยนะสมัยก่อนเนี่ยพวกโชว์ปลาโลมาปลาวาฬหรือ
เราชอบดู สนุก
อะไรนะแมวน้ำโชว์สิงโต
ค่ะ
ใช่โชว์ละค่รสัตว์
ใช ค่ะ
ล่าสุดเป็นยังไง
ล่าสุดอันนี้ซึ่งว่าเป็นคลิปที่ช็อกโลกมากของผู้ชมสิงโต ฆ่าครูฝึก
สิงโตฆ่าครูฝึก
ที่ประเทศอียิปต์ค่ะเกิดขึ้นแล้วค่ะเหตุการณ์นี้เป็นการแสดงโชว์นะคะคณะโรงละครสัตว์เป็นเหตุการณ์นะคะคือครูฝึกคนนี้อายุ 20 ปีเท่านั้นนะคะทำงานอยู่ในโรงละครสัตว์เนี่ยมานานกว่า 10 ปีแล้ว
ตั้งแต่10 ขวบ
ใช่ซึ่งทำมานานมากและภาพในวิดีโอนะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะตอนนี้นะคะคือสิงโตตัวอื่นเนี่ยเขายืนอยู่ตรงแท่นแล้วก็บันไดแสดงโชว์แบบปกติเหมือนทุกวันที่เขาแสดงโชว์แต่ มีสิงโตอยู่ตัวหนึ่งค่ะเหมือนมีปฏิกิริยากับเสียงเพลงเสียงเพลงก็จะเร้าใจตึงตึงตึงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
แล้วบางครั้งพวกนี้มันมีอะไรมันมีแส้ด้วยไหมเหรอ
ใช่แต่นี่เหมือนแบบเขากำลังโชว์แบบโบกไม้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็พวกสิงโตยืนตรงแท่นบันไดแล้วเสร็จแล้วอยู่ดีเนี่ยจู่ๆกระโดดงับเข้าที่คอครูฝึกเลยค่ะ แล้วคนที่ดูโชว์อยู่นะตอนนั้นคือตกใจมากเสียงกรี๊ดนะคะดังมากแล้วก็ครูฝึกท่านอื่นเนี่ยพยายามช่วยเหลือครูคนที่โดนกัดคอเนี่ยแต่ช่วยไม่ได้เพราะว่าสิงโตตัวใหญ่มากคุณผู้ชมดูจากภาพแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นช่วยได้ก็คือ เอาไปส่งที่โรงพยาบาลเอาตัวครูคนนี้ไปส่งที่โรงพยาบาล
ไม่น่ารอดมั้งดูจากทรงแล้วเนี่ย
ดูจากทรงแล้วไม่น่ารอดจริงๆค่ะเพราะว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็คือเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเลย
ก็ต้องบอกว่าไม่คาดฝันนะ
ค่ะ
คือถ้าบอกว่าพูดผิดไม่คาดฝันเนี่ยผมว่าใช้คำนี้ไม่ได้ คือผมจะพูดอย่างนี้ เราไปด่าว่าสิงโตมันแย่เย่อเนี่ย
อ่า
เราต้องถามก่อนว่าการเอาสัตว์ป่าเนี่ยมาเล่นละครสัตว์แล้วบังคับมันแล้วก็เอาเงินเข้ากับเจ้าของละครสัตว์เป็นสิ่งที่ถูกต้อง
อยู่ที่ กระเป๋าตัวเอง หรือเปล่า
หรือเปล่า ซึ่ง มันไม่ถูกอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
สัตว์ป่ามันควรอยู่ในป่า
เขาไม่รู้เรื่อง
หลังๆเนี่ยมาอยู่ในสวนสัตว์เนี่ยถ้าเกิดป่าหรือว่าบริเวณมันเล็กเกินไปคนรักสัตว์เขาก็ด่า
ค่ะ
ฉะนั้นก่อนที่คุณจะไปด่าว่าสิงโตแย่เนี่ยถ้าสัตว์มันพูดได้มันก็บอกคุณน่ะแย่กว่าเอาฉันมาทำมาหากินแล้วคุณก็ไม่รู้ว่าเวลาเขาฝึกมันอ่ะมันไปฟาดมันหรือเปล่า
โอ้โหมาอยู่ทำไม เออจริง เป็นไปได้มันเก็บกด
มันเก็บกด หรือเปล่า
ใช่
เพราะผมเคยอ่านหนังสือพิมพ์ของฝรั่งเนี่ยบอกบางครั้งเนี่ยนะไอ้พวกครูฝึกเนี่ยบางครั้งนะอันนี้บางครั้งผมไม่ได้ไปเฉพาะเจาะจงนะมีไปล่วงละเมิดทางเพศสัตว์ด้วยนะ พวกคนจิตไม่ปกติอะ
แล้วคนจิตไม่ปกติเขาไปอยู่ในโรงละครสัตว์ได้ไง
ไม่ใช่ก็ผมพูดถึงคนที่เขาไปฝึกแต่บางครั้งอะ ไปตบมันไปตีมันไปล่วงละเมิดทางเพศมันอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อใช้ความรุนแรง
ใช่ฉะนั้นเนี่ยผมแค่อยากจะพูดอย่างนี้ครับ
อืม
ผมจะไม่ลงไปเฉพาะเจาะจงอะไรเยอะแต่ผมจะเอาประสบการณ์ของผมมาเล่าสู่กันฟัง
อ๋อพี่เคยทำงานที่โรงละครสัตว์
ครับผมเคยล่วงละเมิดทางเพศเสือไม่ใช่ฮะ
มุกมุก
ผมอยากจะย้อนกลับไปเมื่อ20กว่าปีก่อน
อ๋อตอนนี้30แล้วสิ
ตอนนั้นผมอายุ20เอ้ยไม่ใช่พูดผิด20กว่าปีก่อนตอนนั้นผมอายุ13ผมอยู่ป.5
เออ
ป.6 นี่แหละ
อ่า
ตอนนั้นอยู่ในอินเตอร์นะมีโอกาสไปสวนสัตว์ไปทัศนศึกษานะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็คนไทยอ่ะ
ค่ะ
เวลาเราเห็นเสือที่เขาให้ไปป้อนนมอะไรอย่างเงี้ยคุณเห็นไหม
มีแต่ว่า
โอ้ยทุกวันนี้ยังมีอยู่ทุกวันนี้เขายังฮิตอยู่
มีแต่ว่าเราจะไปป้อนนมแบบฟรีๆไม่ได้เราต้องจ่ายตังค์ให้เขาก่อนอาจจะกระปุกละ20
ถูกต้อง
30คือแล้วแต่
บ้าเอ้ยแพงแพง
เอาจริงเหรอไม่เคยให้ไง
นั่นแหละ ผมก็ ไปถ่ายนะแต่สังเกตว่าพวกครูฝรั่งเนี่ยเขาไม่ถ่ายเลยแล้วผมก็ไปถามเฮ้ยทำไมพวกฝรั่งเขาถึงไม่ถ่ายรูป
แต่เราเนี่ยดีใจตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่ เขาบอกว่าอันนี้เหมือนกับเป็นการทำบุญผ่านทางบาป เพราะว่าการที่ยังมีคนไปถ่ายรูปกับเสืออยู่เนี่ยเท่ากับเป็นการส่งสัญญาณไปทางสวนสัตว์ว่าควรเอาเสือมาถ่ายรูปเยอะๆซึ่งเขามองว่าเสือที่มันอยู่ในสวนสัตว์เนี่ย บริเวณมันก็น้อยอยู่แล้วมันโดนแบบ
บีบบังคับอยู่แล้ว
มันอิสระมันน้อยกว่าอยู่ในป่าอยู่แล้ว
น้อยค่ะ
นี่คุณดันเอามาถ่ายรูปฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเสือตัวไหนที่ถูกนำมาถ่ายรูปชีวิตนี้ก็จะไม่มีโอกาสไปอยู่ในกรงเหมือนเสือปกติทั่วไปเพราะมันสามารถทำเงินได้
อืม
บางตัวโดนถอนเขี้ยวถอนเล็บถอนฟงถอนฟันหมด
อืมตัวเล็ก
แต่เขาบอกว่าเราไม่ควรไปส่งสัญญาณหรือเราไม่ควรจะไปสอนเด็กแบบนั้น
อืม
ถ้าเรารักสัตว์จริงเราต้องไม่ถ่ายกับมันและปล่อยให้มันอยู่ในป่าอย่างที่มันควรจะเป็นให้มันใกล้เคียงกับธรรมชาติของมันมากที่สุด
อืม
นั่น
ค่ะ
คือความคิดล้ำหน้าของฝรั่งนี่เกิดขึ้นเมื่อ20 ปีก่อนนะ
ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยผมยังเห็นคนหลายคนไปถ่ายอยู่ซึ่งผมก็บอกว่าไม่ใช่สิ่งที่ผิดหรอก
ค่ะ
แต่ถ้า มีโอกาสได้ฟังเราพูดวันนี้แล้วคุณยังทำอยู่ก็ไม่สามารถจะเรียกตัวเองว่าเป็นคนรักสัตว์ได้
แต่สวนสัตว์แบบเปิดก็มีอยู่นะคะตอนที่วิวไปเก็บตัวที่มิสเวิลด์อะค่ะตอนนั้นที่แอฟริกาใต้ก็คือทุกอย่างอยู่บนภูเขาแล้วเขาก็พาเราเนี่ยนั่งรถเขาเรียกรถซาฟารีป่ะคะนั่งแบบนั้นแล้วเขาก็พาขึ้นไปแล้วเขาก็จะบอกว่าโอเคคุณอาจจะเจอก็ได้หรือคุณอาจจะไม่เจอสัตว์ในนั้นเลยก็ได้คือแล้วแต่
อย่างนี้คือดี
ดีใช่คือเขาจะอยู่ตามธรรมชาติ แล้วเขา ขับไปแบบใกล้เสือมากรถซาฟารีเขานะไม่คุณผู้ชมไม่มีกระจกเลยนางงามนั่งกัน10 กว่าคนนั่งกันโตเก่งอย่างเงี้ยแต่ก็คืออยากถ่ายรูปแต่เขาบอกว่าให้นั่งแบบห้ามมีเสียงอะค่ะ
ก็ คือผมว่าคุณโชคดีที่ยังมีชีวิตกลับมาคือบางครั้งเนี่ยผมว่า
กลัว เสียว
ความเสียวเนี่ยอย่าให้ความเสียวมันอยู่เหนือความปลอดภัยเยอะ
เออ
นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณรักสัตว์จริงเนี่ยมันก็กลับมาอย่างที่ผมเคยบอกเรื่องของการปล่อยนกปล่อยปลาผมกล้าพูดเลยว่าคุณผู้ชมไม่ได้บุญหรอกเพราะปล่อยเสร็จปุ๊บหลังๆเนี่ยไม่ต้องรอนะฮะปล่อยเสร็จปุ๊บมีคนโดดไปเอามาต่อเลย
อืม
กลายเป็นว่าเราเนี่ยทำบุญผ่านทางบาปที่พูดมาตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อหมดแล้วปล่อยนกปล่อยปลาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นธุรกิจซึ่งผมจะต้องใช้คำพูดว่าถ้าคุณไม่หยุดซื้อ
อืม
ก็ยังมีสัตว์อีกหลายตัว
ใช่
สวย
ใช่ก็จะโดน
คุณเอาเงินไปคุณคิดว่าคุณทำบุญแต่คุณทำบาปชัดๆพ่อค้าแม่ค้าก็จะไปหาสัตว์แปลกๆไปเอาเต่าเอาอะไรมา
ไปจับมาอีก เพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาก็ได้เงินจากตรงนั้นไง
เขาได้เงินจากตรงนั้น
อืม
แล้วได้เงินเสร็จได้เงินแบบผิดคือถ้าเกิดสมมุติคุณปล่อยมันไปเลยเนี่ยยังพอรับได้ไง
ค่ะ
แต่พอคุณปล่อยมันเสร็จปุ๊บแล้วคุณไปจ้างอีกคนนึงให้ไปเอามันขึ้นมาแล้วกลับมาขายใหม่อันนี้มันไม่ถูกต้องไง
อ๋ออ่า
นะครับ บุคคลชั้นนำเศรษฐีพันล้านผมเจอมาหลายคนแล้วเขาบอกหยุดเลยปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญ
อืม
การทำบุญที่ดีที่สุดมีอยู่2อย่าง
คือ
บริจาคเลือดบริจาคอวัยวะ เพราะการที่จะโกง
อืม
เลือดกับอวัยวะเนี่ย
ยากยาก
ยากกว่าการโกงเรื่องปล่อยปลาปล่อยนกอะไรเงี้ยนะ
อื
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งส่งไลน์มาให้ผม บอกการทำบุญที่ดีที่สุดเนี่ย ก็คืออย่าลืมพระที่บ้าน
ค่ะ
เพื่อนผมบางคนเนี่ยโอ้โห ไปวัดเนี่ย9 วง 9 วัดไหว้หมดอะ ถามว่าเจอพ่อแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่มันยังจำไม่ได้เลยฉะนั้นอันนี้นะฮะ
ทำบุญ
ผมมีมาฝากเดี๋ยวขึ้นจอให้พ่อกับแม่นั่นแหละคือพระแท้
ค่ะ
ทำบุญให้พ่อแม่ได้บุญ100ทำบุญให้ผู้อดอยากได้บุญ80 ทำบุญให้ผู้ยากไร้ได้บุญ70 ทำบุญให้กับผู้ด้อยโอกาสได้บุญ60ทำบุญให้กับพระได้บุญ
อืม ค่ะ 50
50จัดอาหารล้วนชั้นเลิศถวายพระต้องสละทั้งเวลาและทรัพย์สินหวังผลบุญหนุนนำค้ำชีวินพระได้กินของดีกันทุกวันไป พระแท้ๆพ่อแม่เราที่อยู่บ้านข้าวสักจานเคยตักให้ท่านไหมท่านกินอยู่หลับนอนกันอย่างไรแค่โทรไปวันละครั้งยังไม่มีรีบเถอะนะทำบุญกับพ่อแม่ดีแน่แท้ก่อนท่านตายกลายเป็นผีผลบุญการกตัญญูกตเวทีนั้นมากมีเหลือล้นพันประมาณต่อให้ตักบาตรพระเป็นล้านครั้งสร้างโบสถ์หลังใหญ่โตมหาศาลผลบุญไม่เทียบเท่าข้าวหนึ่งจานที่เราท่านป้อนพ่อแม่แค่ครั้งเดียว
อื
นะ
มเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากกลอนอันนี้
ผมว่าดีนะ
ค่ะ
เหมาะสำหรับเพราะว่าเพื่อนๆผมหลายคนนี่ก็ ทำบุญกันจัง
ทำบุญ
ทำบุญเยอะจนลืมไปแต่ก็ไม่ผิดหรอกครับคนส่วนใหญ่มักจะเห็นคนใกล้ตัวเป็นแบบ
อืม
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า หญ้าข้างบ้านเขียวกว่าหญ้าเราเสมอ
อืม
เราอยากจะไปทำโน่นทำนี่กับคนนอกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ไม่ผิดครับแต่ถ้าเกิดฟังที่เราได้เล่าไปแล้วไม่ทำต้องยืมคำของอาต๋อยไตรภพมาหรือว่า
ค่ะ ค่ะ ผิด คำนี้เลย
อ่ะช่วงที่สองครับ
ค่ะ ในช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะสาวสวยยังรออีกหนึ่งคนค่ะคุณเอิญปานระพีค่ะกับจัดไปไอที24 ชั่วโมงในช่วงหน้ากับแชมป์จัดไป
รักพ่อรักแม่นะครับทักผ่านทีวีแล้วครับ
นี่ค่ะดูมือรักนะ
ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Yamaha.